ซาบีน่า Forever Young วัยเปลี่ยนแต่ทรงยังสวยจากซาบีน่า
แล้วคุณไม่รู้มาก่อนเหรอคะว่าเฮียไก่เนี่ยถูกขึ้นบัญชีดำของทางตำรวจ ทำธุรกิจผิดกฎหมายมาหลายอย่าง เคยต้องโทษหลายคดี
ถึงผมจะรู้หรือไม่เนี่ย ผมไม่ได้สนใจครับ เพราะผมเลือกที่จะมีเงิน
คนยุคนี้ ใช้ชีวิตแบบ double ก็เติมประโยชน์ด้วยไวตามิล Double Black จากข้าวสีนิลและงาดำมีโปรตีน ดื่ม Double Black ได้ประโยชน์กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมงไหม
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่ง ด้วย Micro Epidemic Hya เล็กกว่า ห้าสิบ เท่า ผิวดูอิ่มเด้งใน หนึ่ง ชั่วโมง Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มดีกว่าที่เคย พร้อมแบบซองลองเลยจาก L'Oreal Paris
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
จัดหนักผมตลอด อนาคตผมเสียไม่น่ารอด ไม่สิ เพราะย่าใช้
แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียมากขึ้น สิบ เท่า ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
ฉันจัตวา ฉันควบคุมเวลาได้ ส่วนวีวี
พี่วา เมื่อกี้หนูเห็นนิมิตแหละ พี่จะได้เจอเนื้อคู่ตอนหิมะตก
เกินสามสิบนาที กินฟรี
ไม่มีทางอ่ะ คนใจร้ายอย่างพี่โคเนี่ยนะ
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
สามสิบห้า ปีแมคโคร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครั้งใหญ่เซอร์ไพรส์ให้คนที่รักกัน
แค่ช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลุ้นรถกระบะหรือรถ อี วี และ หนึ่งหมื่น แมคโครโปรพอยต์ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยากมาม่าก็มาม่าดิ
อยากมาม่ามาม่าดิ อยากมาม่าก็มาม่าดิอยากมาม่า
อุ๊ยมากันเร็วจัง เดี๋ยวก่อนเช็คฟันปลอมหรือยัง ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนผสานสามคุณสมบัติติดแน่นนาน สิบสอง ชั่วโมง กระชับเหงือกใส่สบายมากขึ้น ยิ้มพร้อมรับทุกสถานการณ์โพลีเดนคู่แท้ฟันปลอม
ไอวี่รสทับทิม อร่อย หอม ดื่ม moment ไหนก็ว้าว ไอวี่
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน